สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุด kit ใส่เวฟ125 ลูก 59 มิลนะครับ ตัวนี้ เป็น ลูกสูบ 59 มิลเป็นแบบหัวนูนนะครับ ลูกสูบแต่ง 59 มิลนะครับ สลัก 13 นะครับ เท่าเวฟ125 ใส่ก้านเดิมได้เลยนะครับมาพร้อมเสื้อสูบแต่งขนาด 59 มิลนะครับ ตัวนี้ปลอกหนานะครับ ปลอกหนาที่65 มิลนะครับ โดยประมาณนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มีแหวน 1 ชุดแล้วก็ มีสลักแล้วก็กิ๊บล็อกนะครับ ฝาสูบตัวนี้ทำวาล์ว โซนิกมานะครับ หลอดตรงเปิด port นะครับ พร้อมใช้ 1 ฝานะครับ กินฝาทองแดง 59 นะครับ มีหัวเทียนนะครับ เกณฑ์ ตีนเสื้อแท้ประเกณฑ์ชุดบนให้นะครับ มีแคมแต่ง ตรงสเปคนะครับ ชุดนี้ใส่แข้งเดิมไม่ได้นะครับ ปอกหนาเกินไปนะครับ แข้งเดิมได้แค่ปอก 59.5 มิล นะครับ ตัวนี้ปอก 65 คว้านแข้งรอเลย 66 มิลนะครับ มีตัวสปริงวาล์วนะครับให้ไปนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,700 บาทนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้ใน Facebook Pethmotor แอดlineได้ตามเบอร์โทรนี้เลยครับ